ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะเราพามาดูตัวอย่างการปลูก ไผ่เลี้ยงนะไผ่เลี้ยงที่เพื่อนๆสั่งเข้ามาเราก็จะจัดส่งให้เป็นแบบ เป็นเหง้าสดเนาะเรามาดูว่าถ้าปลูกไปแล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะเพราะนี่เราก็ฝังไว้ให้เป็นตัวอย่างนี่ ต้องพามาดูนี่ อันนี้กบไม่ค่อยแน่นนะ กบไม่ค่อยแน่นยังไม่แตกยอดเลย ไม่รู้จะแตกอยู่ตรงไหนแต่ยังไม่ตายเนาะเขียวอยู่เนาะนี่ตัวอย่างการแตกยอดอันนี้ก็เอาออกได้แล้วโอ้เขาขึ้นยอดแล้วมัน เฉาลงเดี๋ยวรอแต่
มันแทงขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม
มาดู มันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน
แทงไปเสร็จเลย
มันก็ไม่ปลูกจากเหง้าเนาะมันก็ต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะเราก็ไม่ได้บอกว่าเรารับประกัน 100% นะก็จะมีแบบนี่แหละเห็นไหมฝังไว้นี่เกือบ10ก็ยังไม่แตกยอดอ่ะ3เนาะ ที่เหลือก็ประมาณนี้แหละนี่ อันนี้คือฝังไว้ เฉยๆ แสดงให้ดู <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปขยายนั่นแหละเราก็สามารถงัดที่จะไปลงหลุมปลูกได้เลยนะทุกคนเนี่ยจากเหง้าสดเลยนะนี่เห็นไหม ก็น่าจะรู้ไปน่าจะพอดูออกไม่ใช่จะรู้
ใช่
เนาะประมาณนี้แหละ
ใช่
นี่ ฝังดินลงไปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใส่ปุ๋ยดูแลเอาเนาะอันนี้คือไม่ใช่แปลงปลูกนะเราแค่มาทำให้เพื่อนดูเนาะ นี่เอาสวมไว้อันนี้เดี๋ยวสวมไว้ก่อนเนาะ
นะคะ
โอเคก็ประมาณนี้แหละถ้าใครถ้า อยากสั่งซื้อเนาะไผ่เลี้ยง กับทางสวนเราแบบเหง้าสดก็จะลงปลูกประมาณนี้ทุกคน โอเค